คนที่เก่านะคะที่ทำงานในส่วนของทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ
นายกให้ดวงใจครับ เดี๋ยวเดินมา นายกครับ เป็นกำลังใจหลายสิบปีแล้วครับผมไปเจอท่านที่เรา
จำได้จำได้
ท่านเซ็นให้ผม ตอนนั้นที่เราที่ท่านเซ็นให้ผมไปเจอท่านที่เรา ขอให้ท่านแข็งแรงแข็งแรงนะครับท่าน
แล้วมาเจอท่านแล้วค่ะดิฉันสำเนียงค่ะ
พยายามไปเลยพยายามไปเลยนะพยายามไปเลย
ขยับมาขยับมาครับ
ไปไปไปทีวีเขา นายกครับท่านนายกครับหน้าเลยครับ
ประเทศไทย
นายกครับ นายกสวัสดีครับ นายกสวัสดีครับสวัสดีครับนายก สวัสดีครับ
ข้างหลังนะข้างหลังนะแม่ฟังนะข้างหน้าข้างหน้า หน้าหลบน้องขึ้นหน่อย ได้แล้วก็ถอยนะครับได้แล้วก็ถอยมา
เอาช่างภาพได้แล้วเปิดได้แล้วเปิดเฮ้ยได้แล้วเปิดเลย
ขวาค่ะขออนุญาตค่ะเราจะไปทางขวา
แม่สาเขาไปทำอะไร
สุดยอดละ
ไม่ต้อง
ระวังนิดนึงนะฮะระวังข้างหลังนะครับระวังข้างหลัง ระวังข้างหลังนะครับ ระวังด้านหลังที่นะฮะระวังนะครับ
กล้องถอยเปิดทางนิดนึงกล้องเปิดทางนิดนึงขึ้นรถเลยครับกล้องขึ้นรถครับกล้องขึ้นรถเลยขึ้นรถ กล้องขึ้นรถเลย
รถไปในซอย
รถไปขึ้นรถก่อน
ซ้ายซ้ายไปซ้ายไปอย่าช้า
ไปขึ้นรถไปเร็วเดี๋ยวไม่ทันไปต้อยไปขึ้นรถไปขึ้นรถเดี๋ยวไม่ทันเร็วเดี๋ยวไม่ทันไปเร็วไปเร็วไปขึ้นรถเดี๋ยวไม่ทัน
นะคะคุณผู้ชมกัน